ถ้าเทียบกับลูกระเบิดแค่สองลูกนี้ได้สร้างความเสียหายพรากประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปมากกว่า สองแสน คนเลยทีเดียวครับ โลกของเราตั้งแต่มีประวัติศาสตร์ของมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีการเกิดสงครามกันบ่อยครั้งและเยอะมากๆถ้าย้อนความกลับไปเนี่ยก็มีตั้งแต่ในยุคที่ยังไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรมากมายที่ใช้จำพวกสัตว์ขี่เป็นพาหนะอาวุธจากธรรมชาติพวกธนูหน้าไม้หอกต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผลิตจากธรรมชาติยันมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยที่มีตั้งแต่รถถังเรือดำน้ำบอลลูนยันไปถึงอาวุธขีปนาวุธด้วยเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าถ้ารวมสงครามที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่มีมนุษย์มาแล้วนั้นมันเยอะมากๆและนับความเสียหายแทบไม่ได้เลยครับและยิ่งไปกว่านั้นล่าสุดที่เกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาและเป็นที่ตราตรึงใจไปทั่วโลกในสงครามโลกครั้งที่สองอย่างการใช้ระเบิดปรมาณูที่ทิ้งลงในฮิโรชิมากับนางาซากิเนี่ยที่ใช้พื้นที่แค่ที่ละลูกนะมันทำให้คนเสียชีวิตนับแสนคนเลยทีเดียวครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่รุนแรงแล้วก็โหดเหี้ยมมากๆเลยเพราะคนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตแล้วนั้นเป็นประชาชนคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามทั้งนั้นเลยครับแต่ก็ยังโชคดีครับว่าหลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่สองนั้นโลกเราก็อยู่อย่างสงบสุขกันมาเรื่อยๆไม่มีสงครามตั้งขั้วระหว่างโลกเกิดขึ้นกันอย่างยาวนานเหลือไว้แต่เพียงแค่สงครามทางเศรษฐกิจเท่านั้นเองแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่าใช่ว่าจะไม่มีสงครามเกิดขึ้นเลยมันก็จะมีสงครามเล็กสงครามน้อยเกิดขึ้นมากมายจนตรงเนี้ยหลายๆคนก็เลยตั้งคำถามว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าในอนาคตโลกเราอาจจะมีสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นได้ซึ่งพอมีน้องๆถามมาณขณะนี้ผมก็เลยจัดหัวข้อนี้ขึ้นมาในรายการของเราในวันนี้หรือว่าหลอนสุดสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์นั่นเองฮะนั่นก็คือคำถามที่ว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดขึ้นหรือไม่และถ้าเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงและจุดจบของสงครามโลกครั้งที่สามหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากจบสงครามแล้วเนี่ยมันจะเหลืออะไรบ้างวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้าครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะฮะยังไงรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ จะเกิดอะไรขึ้นหากโลกเราจะมีสงครามโลกครั้งที่สามและหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนี่น่าจะเป็นคำถามที่ใหญ่ที่เกิดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหรือว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยก็ว่าได้เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยคือมันมีเหตุการณ์สำคัญระหว่างรัสเซียกับยูเครนเกิดขึ้นหรือว่าสงครามระหว่างประเทศนั่นแหละซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความกังวลว่ามันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามกันหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยผมตอบได้หนึ่งอย่างเลยก็คือเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนั้นผมให้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันครับคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าอ้าวพี่แล้วทำไมไม่บอกมาเลยล่ะว่ามันจะเกิดไม่เกิดพูดกันตรงๆเลยครับว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆแล้วก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าถ้าเราย้อนความกลับไปในช่วง World War หนึ่ง หรือว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยด้วยสาเหตุส่วนใหญ่แล้วที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากผลประโยชน์ของมนุษย์ชั้นผู้นำที่ตกลงกันไม่ได้เรื่องทรัพย์สินของประเทศที่ดินของประเทศหรือสนธิสัญญาต่างๆที่มันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำจนทำให้เป็นต้นเหตุของสงครามเป็นต้นซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กลุ่มคนที่จะได้เข้าร่วมสงครามหรือว่าต้องไปอยู่ในสงครามนั้นเนี่ยมันมีเพียงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำหรืออาจจะมากกว่านี้หน่อยแต่ต้องบอกเลยว่าร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยคือทุกคนเป็นประชาชนทั่วไปหมดเลยครับเป็นประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามต้องการใช้ชีวิตต้องการที่จะพัฒนาตัวเองคือถ้าไม่มีความเกี่ยวข้องกับสงครามเลยก็ว่าได้และที่สำคัญคืออาจจะซวยโดนลูกหลงจากสงครามและที่แน่ๆก็คือถ้าใครได้อาศัยอยู่ในประเทศที่ทำสงครามนั้นยังไงก็ต้องมีผลกระทบอย่างแน่นอนครับซึ่งก็อย่างที่ว่านะมันก็มีผลสรุปให้เราเห็นกันอยู่แล้วอย่าง World War หนึ่งนะฮะที่ตอนนั้นก็มีอาวุธหนักอย่างอาวุธปืนรถถังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาวุธระยะไกลที่สามารถใช้งานได้ต้องบอกเลยว่าณตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นกันเยอะพอสมควรอยู่แล้วและส่วนใหญ่ที่สูญเสียเนี่ยก็จะเป็นประชาชนชาวบ้านทั่วไปกับทหารแนวหน้าทั้งนั้นคนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรืออะไรก็แล้วแต่แทบจะไม่มีผลเลยและจุดจบของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับก็เลยมีการตั้งองค์กรสันนิบาตชาติเกิดขึ้นซึ่งองค์กรสันนิบาตชาติแห่งนี้นะครับตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าถูกตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันการเกิดสงครามแบบนี้ในอนาคตขึ้นอีกครั้งแต่ก็อย่างที่รู้ครับว่าต่อให้มีองค์การสันนิบาตชาติเกิดขึ้นสุดท้ายมันก็ยังเกิด World War ทู อยู่ดีซึ่งต้องบอกเลยว่าครั้งที่สองเนี่ยแอบแตกต่างกับครั้งที่หนึ่งพอสมควรเลยนะซึ่งจริงๆมันไม่ควรแตกต่างกันขนาดนี้เพราะระยะเวลาเนี่ยมันห่างกันแค่ไม่กี่สิบปีเท่านั้นเองอาวุธหรือการพัฒนาของเทคโนโลยีเนี่ยมันจะไม่ได้รวดเร็วและไวขนาดนั้นแต่ที่มันต่างกันพอสมควรในครั้งนี้เนี่ยเพราะสงครามโลกครั้งที่สองนั้นได้มีการใช้อาวุธที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่หรือว่าอาวุธที่ถูกนำมาดัดแปลงจากอาวุธที่ช่วยมนุษย์กลายเป็นอาวุธที่สังหารมนุษย์แทนอย่างอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองอะคือต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักอาวุธนิวเคลียร์กันอยู่แล้วเนาะคือถ้าเกิดเอาตามข้อมูลเนี่ยในวิกิพีเดียเขาบอกว่าอาวุธนิวเคลียร์นะครับคือวัตถุระเบิดซึ่งมีอำนาจทำลายล้างมาจากปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์ซึ่งในตอนแรกนั้นเนี่ยพลังงานนิวเคลียร์หรือว่าไอพลังงานตรงนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาและคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นพลังงานสะอาดหรือว่าเป็นพลังงานทดแทนที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างมหาศาลโดยผู้คิดค้นเนี่ยนั่นคือไอน์สไตน์นั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกเลยก็ว่าได้เพราะณตอนนั้นเนี่ยจากมีการผันเปลี่ยนจากการใช้เหมืองถ่านหินในการผลิตไฟฟ้ามันก็เริ่มมีการมาใช้อย่างอื่นมากขึ้นเรื่อยๆและนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งพลังงานทดแทนที่ใช้คำว่ามันเปลี่ยนโลกและทำให้โลกเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้แต่ทีนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นดั่งคาดครับเพราะจู่ๆแนวคิดพลังงานนิวเคลียร์ที่ถูกคิดโดยไอน์สไตน์ที่เป็นพลังงานสะอาดเปลี่ยนโลกนั้นเนี่ยมันกลับเอามาถูกใช้ผิดวิธีครับจากที่เอามาสร้างช่วยคนกลับนำไปสู่สร้างมาเพื่อทำลายคนแทนซึ่งแน่นอนครับว่าผลที่ออกมามันก็ได้เกินคาดจริงๆเพราะอาวุธที่สร้างจากพลังงานนิวเคลียร์นั้นมันมีความรุนแรงมากกว่าระเบิดธรรมดากระสุนธรรมดาและรวมไปถึงกระสุนปืนใหญ่จากรถหุ้มเกราะอีกถ้าเอาให้เห็นภาพให้เห็นชัดมากที่สุดนะครับนั่นก็คือหลังจากที่มีการวิจัยอาวุธนิวเคลียร์เสร็จปุ๊บแน่นอนว่าก็เกิดการใช้งานเกิดขึ้นและครั้งแรกที่ใช้นั่นก็คือในสงครามโลกครั้งที่สองที่ประเทศญี่ปุ่นในเมืองฮิโรชิมากับนางาซากิที่เรารู้กันนั่นก็คือ Fat Man กับ Little Boy นั่นเองซึ่งผลที่ออกมาบอกเลยว่าจากสงครามที่เคยเกิดขึ้นใน World War หนึ่งเนี่ยอาวุธปืนระเบิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่สร้างความสูญเสียให้คนหลักพันหลักหมื่นคนเนี่ยดูกระจิตลิดไปเลยครับถ้าเทียบกับลูกระเบิดแค่สองลูกนี้ซึ่งแค่สองลูกนะในสองเมืองได้สร้างความเสียหายพรากประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปมากกว่า สองแสน คนเลยทีเดียวครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าความรุนแรงของระเบิดนิวเคลียร์นั้นเนี่ยไม่ได้มาจากการปะทุของระเบิดแค่นั้นนะแต่มันยังมีอีกหนึ่งที่จะคงอยู่ในบริเวณที่ระเบิดตรงนั้นอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจางหายและสูญสลายเองไปตามธรรมชาติซึ่งใช้ระยะเวลาเป็นสิบเป็นร้อยปีเลยซึ่งสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันก็คือสารกัมมันตรังสีนั่นเองครับซึ่งผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักสารกัมมันตรังสีกันอยู่แล้วล่ะมันก็คือสารตกค้างจากการใช้พลังงานนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธนิวเคลียร์นั่นแหละโดยสารพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพิษกับมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับสารกัมมันตรังสีระดับความเข้มข้นที่มาจากพลังงานนิวเคลียร์นี้เข้าไปเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยร่างกายที่ได้รับเข้าไปมากจนเกินขอบเขตมันก็เริ่มจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นร่างกายภายนอกเนี่ยก็จะเริ่มพุพองผิวเนี่ยก็จะเริ่มไหม้มีอาการปวดแสบปวดร้อนและถ้าเกิดรับไปมากเข้ามากเข้าจนร่างกายเนี่ยไม่สามารถกรองหรือรับไม่ไหวแล้วเนี่ยบอกเลยว่าอวัยวะภายในเนี่ยโอ้โหแทบจะล้มเหลวเลยเลือดจะออกมาตามรูทวารต่างๆไม่ว่าจะเป็นจมูกตาหูหรืออะไรก็แต่คือเลือดจะไหลออกมาแบบไม่หยุดและถ้าหนักสุดๆเนี่ย คุณผู้ชมไม่ต้องนึกถึงเลยครับไม่ต่างอะไรกับซอมบี้เลยครับมันทั้งทรมานทั้งความเจ็บปวดความแสบร้อนจากภายนอกความเจ็บปวดจากทางข้างในคือ มันคือที่สุดของความรุนแรงจริงๆซึ่งต้องบอกเลยว่าพอหลังจากที่มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ตรงนี้เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เกิดสนธิสัญญาต่างๆหรือว่ากฎต่างๆเกิดขึ้นนั่นก็คือจะไม่มีการนำอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมาใช้อีกและมีการทั้งยับยั้งไม่เผยแพร่ไม่มีการครอบครองหรือพูดง่ายๆก็คือแบนอาวุธนิวเคลียร์ออกไปเลยครับแล้วก็มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าเราจะยกเลิกสงครามที่ปะทะกันกลายเป็นสงครามทางเศรษฐกิจแทนนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่านี่ก็เป็นการยับยั้งนะครับหรือว่าเป็นการพยายามที่ไม่ให้นำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้นั่นเองครับเอ้า แล้วทีนี้มันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามได้ไงครับพี่ เห็นพี่พูดมาตั้งเยอะอาวุธนิวเคลียร์ที่บอกว่าแรงนักแรงหนาก็โดนแบนไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับน้องๆ คือในอดีตนั้นมีการผลิตอาวุธนิวเคลียร์มาเยอะมากๆ และก็มีในปัจจุบันที่แอบผลิต ซึ่งยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ และแน่นอนครับว่าประเทศที่มีการถือครองอาวุธนิวเคลียร์จากการบันทึกไว้เนี่ยเฉพาะการสร้างในอดีตนะ มีมากกว่า หมื่น ลูกเลยนะ คือไอ้ลูกเล็กๆที่ทิ้งลงไปแล้วคนตายไปแสนคนอ่ะ มีเป็นหมื่นลูกเลยนะเว้ยทั่วโลกอ่ะ เฉพาะสหรัฐอเมริกากับรัสเซียเนี่ยก็มีอย่างละ หกพัน ลูกแล้วนะ อันนี้คือข้อมูลที่บันทึกไว้ในวิกิพีเดีย และไหนจะประเทศเล็กประเทศน้อยที่มีหลักร้อยลูกยังไปถึงหลักสิบลูกอีก ต้องบอกเลยว่าอันนี้มันคือการเปรียบเสมือนอาวุธทางอ้อม หรือปราการที่ไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามายุ่งกับประเทศตัวเองนั่นเอง ลองคิดกันง่ายๆครับว่าถ้าประเทศเรามีอาวุธนิวเคลียร์อยู่สักสิบลูก จะมีใครในบริเวณเราเนี่ยกล้ามาแหย่มกล้ามาทำสงครามกับเราไหมแน่นอนครับว่ายังไงก็ไม่มีใครกล้าแน่นอน เพราะถ้าเกิดโดนสวนกลับไปด้วยจำนวนที่มากกว่า ยังไงก็แทบไม่เหลือซากแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีหลายๆประเทศถืออาวุธครองนิวเคลียร์อยู่ ซึ่งต่อให้มีองค์การสันนิบาตชาติ มีสนธิสัญญาอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีเลยครับว่าอนาคตจะไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สามเพราะอย่างที่บอกขนาดเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปแล้ว มีการทำองค์การสันนิบาตชาติ มีการทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายมันยังเกิดสงครามโลกครั้งที่สองได้ เพราะฉะนั้นผมเลยสรุปตรงนี้ได้ว่า ในอนาคตยังไงก็มีโอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแน่นอน แต่จะเกิดมากเกิดน้อยหรือไม่เกิด ส่วนตัวผมให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าอาจจะเกิดขึ้น และอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองฮะ อันนี้คือคำถามข้อแรกนะครับที่ผมอธิบายแล้วก็ตอบคุณผู้ชมไป ส่วนข้อที่สองครับ แล้วถ้าเกิดมันเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับโอ้โห ไม่อยากจะนึกเลยครับ เพราะทุกวันนี้ฮะมันไม่ได้เหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่ระยะมันห่างกันแค่แบบไม่กี่สิบปีนะ แต่ช่วงเวลาระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองยังมาถึงปัจจุบันน่ะมันหลายสิบปีและเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วมาก แน่นอนครับว่าณตอนนั้นมันมีแค่อาวุธนิวเคลียร์ที่ถูกผลิตเป็นนิวเคลียร์แบบหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่ตอนนี้มันไปหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สามแล้วก็มีการพัฒนาอีกเยอะแยะมากมายและปัจจุบันเนี่ยอาวุธที่น่ากลัวกว่านิวเคลียร์อีกเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันคืออาวุธอะไรใช่ครับมันคืออาวุธชีวภาพอะแน่นอนครับว่าไม่จำเป็นต้องลงแรงไม่จำเป็นต้องสร้างความวุ่นวายให้กับคนหมู่มากไม่จำเป็นต้องทำให้โลกตกตะลึงแค่เราหย่อนเชื้อโรคบางตัวไปในพื้นที่ที่คนเยอะๆแล้วปล่อยให้มันแพร่กระจายเองถ้าเกิดผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพถ้าโควิดไม่ใช่โรคที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วถ้าเกิดโควิดเป็น ต้นแบบของอาวุธชีวภาพที่บางประเทศปล่อยขึ้นมาอู้นี่ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยติดเชื้อเลยก็ว่าได้นะเนี่ยคืออันนี้ผมแค่พูดเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าไอ้โควิดเนี่ยมันเป็นอาวุธชีวภาพไม่จำเป็นจะต้องใช้อาวุธยิ่งใหญ่ให้มันแบบตระการตาไปทั่วโลกแค่ปล่อยเชื้อไวรัสแค่ตัวเดียวก็มีผลไปทั่วโลกแล้วฮะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าปัจจุบันมีทั้งอาวุธนิวเคลียร์มีทั้งอาวุธชีวภาพมีทั้งอาวุธหนักอาวุธเบาปืนเปิดสารพัดโอ้ไม่ต้องไปนับก็ได้เอาแค่อาวุธนิวเคลียร์กับอาวุธชีวภาพถ้ามันเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นจริงๆไม่ต้องนับเลยฮะว่าผู้เสียชีวิตจะเท่าไหร่และผลออกมาจะเป็นยังไงเพราะถ้าเกิดให้ผมตอบกลับต่อเลยนะฮะว่าผลหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบนี้นะครับผมขออ้างอิงจากนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งหรือว่าท่านสตีเวนฮอว์กินละกันซึ่งท่านนี้นะครับก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้คำว่าเป็นไอน์สไตน์ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เขาเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานเนี่ยเขาได้บอกไปนะครับว่าถ้าโลกของเราเกิดสงครามโลกที่สามเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงหลังจากนั้นแน่นอนครับคำตอบเดียวมีในใจเลยนั่นก็คือโลกของเรามนุษย์เราจะย้อนกลับไปอยู่ในยุคหินครับแค่ระเบิดปรมาณูสองลูกสร้างความเสียหายกับประเทศคนตายไปกว่า สองแสน คนและปัจจุบันมีทั้งปรมาณูเป็นหมื่นลูกทั่วโลกและยังไม่รวมไปถึงอาวุธชีวภาพอีกไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่าทรัพยากรบ้านเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเหลืออะไรบ้างมันจะไม่เหลืออะไรเลยครับมนุษย์เราจะย้อนกลับไปในยุคที่ไม่เหลืออะไรไม่มีอะไรแก่งแย่งชิงที่อยู่เหมือนกับยุคหินเลยนั่นเองซึ่งอันนี้ก็คือแนวคิดของสตีเฟนฮอว์กินที่เขาได้ทิ้งไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปว่าถ้าเกิดสงครามโลกที่สามนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเป็นแบบที่ว่านั่นเองครับอันนี้เป็นแนวคิดเฉยๆนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่บอกเลยว่าเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจแล้วก็มีการทำนายไว้กับสตีเวนฮอว์กินด้วยนะนั่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสงครามอีกหนึ่งอย่างที่น่ากลัวมากกว่าอาวุธชีวภาพกับอาวุธนิวเคลียร์เลยนั่นก็คือเรื่องของ เอ ไอ ครับเรื่องนี้เนี่ยจริงๆผมเคยทำเป็นหลอนสุดสัปดาห์ไปแล้วนะว่าถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ เนี่ยถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดเนี่ยผลณตอนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นอุ้ยมนุษย์เราจะสบายคอมพิวเตอร์จะมาเป็นแบบคนรับใช้เราสั่งอะไรก็จะทำให้เราหมดมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในยุคนี้เนี่ยเขากลับมองต่างกันซึ่งผมก็มองอย่างนั้นเช่นกันนั่นก็คือถ้า เอ ไอ ปฏิบัติหรือว่าพัฒนาจนถึงจุดสูงสุดเนี่ยแน่นอนครับว่า เอ ไอ นั้นมันก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองและ อะไรล่ะครับที่เป็นปรปักษ์กับธรรมชาติทำให้ธรรมชาติเนี่ยมันสูญเสียมันแย่จนถึงปัจจุบันเกิดก๊าซเรือนกระจกธรรมชาติเริ่มถดถอยพื้นที่สีเขียวเริ่มไม่มีสาเหตุมันมาจากอะไรล่ะครับก็มนุษย์ไงฮะมนุษย์สร้างที่อยู่กวาดพื้นที่จากป่าไปไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วและมนุษย์สร้างก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้นมากมายจากอุตสาหกรรมไม่มีการควบคุม บางที่ก็มีการจ่ายส่วยหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วต้นเหตุมาจากมนุษย์ทั้งหมดเลย นั่นเลยกลายเป็นว่าถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ พัฒนาจนถึงจุดสูงสุด และเราโปรแกรมให้มันเนี่ยรักษาธรรมชาติและอยู่ใต้กฎบังคับของมนุษย์เนี่ยแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่เราโปรแกรมให้มันได้นั่นก็คือเราโปรแกรมให้มันทำให้โลกสงบสุข อันนี้คือสิ่งที่ยังไงเราก็ต้องโปรแกรมเข้าไป และอะไรที่เป็นปรปักษ์กับโลกและทำให้โลกไม่สงบสุขอ้าวก็มนุษย์ไงฮะเขาเลยบอกว่าถ้าถึงจุดหนึ่งจริงๆ ถ้า เอ ไอ พัฒนาถึงจุดสูงสุด ยังไงมนุษย์เราก็ต้องตกเป็นเป้าหมายของ เอ ไอ แน่นอน และวันนั้นดีไม่ดีนะครับ อาจจะเหมือน Avenger Age of Ultron ก็เป็นได้ฮะ อันนี้คือเป็นแนวคิดของ Stephen Hawking ที่ถูกดัดแปลงไปทำเป็นหนัง Avenger Ultron นะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ ผมถึงบอกว่าอันนี้ก็แอบน่ากลัวนะ แต่ก็มีใครหลายๆคนบอกว่าเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยถ้าพัฒนาจนถึงจุดสูงสุดจริงๆ ยังไงมันก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงของมนุษย์หรอก เพราะมนุษย์เราสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เพื่อให้มันรับคำสั่งจากเราไม่ใช่ให้มันเนี่ยมีจิตมีวิญญาณเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นคิดได้อย่างเดียวครับว่าหนึ่งก็คือสงครามโลกที่สามเนี่ยยังไงก็ต้องมีแน่นอนส่วนตัวคิดว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงก็เกิดขึ้น แต่จะเกิดขึ้นตอนไหน หรืออาจจะไม่เกิดเนี่ยก็ต้องรอดูเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เพราะกว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันก็มีผลมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีเรื่องบาดหมางมีนู่นนั่นคือมีเหตุการณ์มีอีเวนต์หลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมาย มันคงไม่ได้เกิดง่ายๆและเร็วๆนี้แน่นอน ก็ส่วนตัวคิดว่ายังไงเร็วๆนี้ไม่มีแน่ๆแต่มันอาจจะมีสงครามเล็กสงครามน้อย และอาจจะก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามในอนาคตไม่ใกล้หรือไม่ไกลที่เราจะถึงนั่นเองครับ และนี่ก็คือบทสรุปของหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ และบทสรุปว่าถ้าเกิดสงครามโลกแล้วจะเป็นยังไง ผมก็แจ้งไปเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าก็แต่ละคนคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมว่าอะไรกันนะครับ ผมมีหนึ่งคำถามอยากจะถามทุกคนว่า และถ้าคิดว่าสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นแล้ว มันจะเป็นแบบที่ผมบอกจริงไหมมนุษย์เราจะย้อนกลับไปในยุคหินอย่างที่ว่าจริงหรือเปล่า แต่ละคนคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมว่าอะไรกันนะครับ วันนี้ผมไม่พูดครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้กับหลอนสุดสัปดาห์เจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ